สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรานำข่าวสารขององค์ภาและก็องค์ชายน้อยมาให้รับชมนะคะ วันอาทิตย์ที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2564 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เสด็จไปทรงเป็นประธานในงานมหกรรม กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ ศูนย์ประชุม Impact Forum เมืองทองธานี ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ โดยเสด็จในการนี้ด้วยนะคะ ขอทั้งสองพระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม หากมีข่าวสารใหม่ๆ เราก็จะนำมาเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ